สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
พวกเรา Gorilla
ลีลา ใครคิดท่านี้วะไอ้เหี้ยเอาละ
มึงไอ้เหี้ยวันนี้คือเรามี challenge มาเล่นคลิปแรกเลย
อ่า
คือพวกเราเนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ยจะสั่ง Delivery อ่ะ
อาหารเดลิเวอรี่
ประจำอยู่แล้ว ตอนนี้เรามี challenge กันคืออยากรู้ว่า Delivery เจ้าไหนเนี่ยแม่งเจ๋งและเร็วที่สุดร้านอาหารเดียวกันคือร้านเท็กซัสที่เราชอบกินประจำ
อืม
โอเค
อ่า
เราอยู่เนี่ยคือมันไกลจากปั๊มเนี่ยประมาณ 4-5 กิโล
อ่า
เราจะสั่งที่เดียวกันแล้วก็สั่งเมนูปกติอ่ะแบบคือแค่อยากรู้ว่าอาหารเร็วๆก็คืออาจจะแบบสั่งแค่พวกข้าวอะไรเงี้ย 79 89อะไรเงี้ย
อืม อืม อ่ะมึงหิววะ
เดี๋ยว
มึงหิววะ
หิว
งั้นคุณแพ้ก็เลี้ยงข้าวให้กับคนอื่นแล้วก็ไม่ต้องกินด้วยอะไร
ก็คือจ่ายตังค์อะค่าอาหารทั้งหมดเลย
เออ
เหรอ
ใช่
แต่มึงไม่ได้แดกอะนั่งดูเพื่อนแดกตาแล้วห้อย
โอ้โห ก็คือมึงกินมึงไม่ได้กินด้วย
เออ
เสียตังค์ด้วย
เสียตังค์ด้วย
เออ
โอ้โหทุกอย่างเลยไหม โอเคก็เป็น challenge หนุกๆของเราแล้วกันก็อยากรู้กันว่าเจ้าไหนจะมาเร็วกว่ากันโอเคของผมเลือกไว้แล้วครับคือเกตครับผม
อ่าอ่า อืม เป็นแอปอะไร
ของผมเนี่ยนะ
เดี๋ยวขึ้นให้ดู
LINE MAN
อ่า
อ๋อ
LINE MAN LINE MAN
LINE MAN ผมสั่งเกตของคุณนะ
อ่าของผมเหรอเลือก Grab Food
GrabFood อ่ะ
เลือกเมนูได้ยัง
เอางี้เดี๋ยวกดส่งกดพร้อมกันนะ
อ่า
แต่มาดูกันว่าใครเร็วกว่าดีกว่า
โอเค เร็วกว่ากัน
อ่าอ่า
พร้อมนะหนึ่ง
นี่เดี๋ยวกดพร้อมกันเลยเอา
กดไปแล้ว
กดเลยกดเลยกดเลย
โอเค
เร็วดิเร็วเร็วเร็วเมื่อไหร่ไอ้เหี้ย
เอาของผมรับแล้ว ของผมรับแล้ว
รับแล้วเหรอ
อ่ะรับแล้วเหมือนกันรับแล้วรับแล้วรับแล้ว
เออยืนดูดิยืนดูดิ
กำลังดำเนินการ
ไหน
เอาผมรับแล้วผมรับแล้วเอาอ่ะ
อันนี้กูรับก่อน
เฮ้ยยังว่ะ
มาว่ะมาว่ะของมึงอยู่ตรงไหนวะแก๊ปเก็ตมึงอ่ะ
กูยังเลยว่ะ
อยู่สวนสยาม
อุ้ยโอ้ต้องไปยูเทิร์นอีก
เฮ้ย มาแล้ว
ของมึงอ่ะ
อยู่สวนสยาม
ของมึงต้องไปยูเทิร์นเนี่ยของกูมาจากนี่แป๊บเดียวเองงง
ดูตรงไหนเนี่ยกูมั่วเลยแหละ
อ๋อ Grab อ่ะตอนนี้มันดูไม่ได้มันจะดูได้ก็ต่อเมื่อรับอาหารเสร็จแล้ว
อ๋อ กู22นาที
กำลังเตรียมออเดอร์15 นาทีแล้วของกูอ่ะ
ผมไม่รู้อ่ะแต่เขาบอกว่ายืนยันออเดอร์นะครับอะไรเงี้ยเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันตอนนี้คนขับผมถึงร้านแล้วครับ
อะไรเงี้ย
ร้านแล้วว่ะกูถึงร้านแล้วว่ะ
กูถึงร้านแล้ว
แน่เลยถ้างั้นอะ
ของผมเตรียมอาหารแล้วครับผมก็น่าจะไม่เกิน10 นาทีเขาน่าจะออกจากร้านมาได้แล้วล่ะคืออันเนี้ยเราเล่นกันนี่นะครับคือไม่มีใครโกงกันได้แน่นอน
อืม
เพราะเราก็กดโอเคนับ1 ถึง
ไม่ทัน
3ไม่ทันหรอกแต่ก็กดพอๆกันอ่ะ
มึงลองกดปุ่มแดงๆดูสิมันจะแบบเหมือนมึงกดปุ๊บมึงติดบูทแบบคนขับติดบูท
ห่างกันไม่กี่วิเอง
จริงเหรอ
เทอร์โบลองกดดูดิ
นี่หลอกเด็กไปกี่คนแล้วเนี่ย หลอดเก่ง
เนี่ยกู ของกูไม่ได้โกหกนะเนี่ยเพิ่มมา1 นาทีน่ะ22 นาทีน่ะเห็นไหม
21
เมื่อกี้22
ติดไฟแดงอยู่ดิดูทรงแล้วเนี่ย
อะไรเนี่ยสั่งอาหารที่ Texas Chicken แล้ว
โอ้เพิ่งสั่งอาหาร
กูต้องกดปิดใช่ไหมไม่ต้องตอบกลับใช่ปะ
ปิดเลยปิดเลย
อ๋อครับผมจาก
เปิดลำโพงเปิดลำโพง
LINE MAN เหรอฮะ
เรียบร้อยแล้วครับผม
อะไรนะฮะ
ตอนนี้ผมได้รับอาหารเรียบร้อยแล้วครับให้ไปส่งที่ โอโย่เหรอครับโอโย่478เหรอครับ
ไม่ใช่ครับส่ง
ใช่ใช่ใช่เดอะไดมอนด์
อ๋อ The Diamond นะครับ The Diamond Oyo
ใช่ ที่ปักไว้เลย
ได้ครับรอสักครู่นะครับผมลูกค้าครับ
ครับผม ได้ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม
พี่เห็นแก๊ส
กูมาแล้ว ของกูมาแล้ว
มึงโทรไปหาดิมึงเห็นแก๊ปกูมายังวะ
เออเห็น LINE MAN กูมาเอยเออเห็น
เฮ้ยเดี๋ยว
GrabFood กูมายังเนี่ย
แต่ว่าของผมออกจากร้านมาแล้วครับ
เฮ้ยของมันก็ออกจากร้านแล้ว
ออกมาแล้วเหมือนกันออกมาแล้วเหมือนกันเนี่ย
มันขึ้น location แล้ว
ใช่แล้ว
เอาละ
เอาละ
กี่นาทีของมึงกี่นาที
เอาละ
ไม่มีเวลาบอก
หรอ
แต่ออกมาแบบครึ่งทางละ
ของกูเขาบอก12 นาทีถึง14 นาทีถึงที่นี่
ของกู6 นาที
โอเคตอนนี้พวกเรากำลังรอเขามาส่งกันครับผมของบิ๊กนี่โทรมาแล้ว
ของผมดีเนี่ยมีโทรมาบอกว่ากำลังออกมาจากร้านแล้วเนี่ย
โอ้แสบหูแล้วกูเนี่ย
<laughs> จะกลัวไปไหนเนี่ย
ถึงไหนแล้วของมึงอ่ะเขาอยู่ตรงไหนแล้ว
ของผมกำลังจะถึง
ไหนขอดูให้กล้องดูหน่อย
โรงพยาบาลว่ะ
เฮ้ยของกูถึง
ไอ้ที่มันเลยกูมาแล้วอ่ะ
ของผมถึงหัวปลาหม้อไฟแล้วครับ
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันเลยเลยโรงพยาบาลมาแล้ว
ที่ของมึงไวจังวะ
อุ้ยตอนนี้ถึงกูบ้าซื่อตรงแล้ว
ใกล้แล้วเนี่ยใกล้แล้วอีกไม่กี่นาที
คือเกือบถึงแยกมีนบุรีแล้วครับผม
อืมอืมกูใกล้แล้ว
อีนี่ก็ใกล้ถึงแล้วโทรมาคนแรก
น้ำมันหมดพี่เขาน้ำมันหมดหรือเปล่า
เติมไม่รู้จักเวลาเลย
แล้วเป็นคนโทรหาด้วยนะ
อืม
แล้วโทรหาด้วย
คือเราสองคนนี่แบบพี่เขาเงียบๆส่งเงียบๆนี่โทรบอกนะกำลังจะออกมาแล้วพวกกูจะถึงแล้วเหี้ย
เงียบเงียบอืมเป็น อืม นิดเดียวเอง
เลยแยกมินมาแล้วครับผม
อืมอืมแล้ว
อุ้ยอย่างแรงเลยอย่างแรงเลย
ถึงคนแรกแน่เลย
โอ้ยอย่างแรงเลยโอ้ยชักถึงมินบุรีแล้วอ่ะอย่างแรงเลยอ่ะไอ้กูเดี๋ยว ทุกคนพี่เขาเลย
เลยซอย
เอ้ยอยู่เธอแล้วทุกคนอยู่เธอแล้วอยู่
เลยซอย อุ้ยอยู่เธอยังไวเลยนี่
โอ้อ๋อเข้ามาในซอยแล้วแต่
ก็เข้าไปอีกซอยก็
อ๋อเขาเข้าอีกทางหรือเปล่า
เข้าคนละซอย
เหมือนพี่ข้ามผิดซอยอ่ะ อุ้ยแต่ไวมากเลยดิ
อืม
โอ้ยโทรมาแล้ว
ใช่หรือเปล่าเปิดลำโพงเปิดลำโพงเปิดลำโพง
ใช่ป่ะ
ฮัลโหลครับพี่
ฮัลโหลครับ พี่อยู่อพาร์ตเมนต์นะครับ
ครับ อยู่เดอะไดมอนด์24อะครับผม
อ๋อถึงแล้วครับ
เขาก็บอกว่าถึงแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวผมลงไปเอาครับพี่
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ
เออสรุปว่าของเช่มาถึงคนแรกนะของเช่มาถึงคนแรก
เดี๋ยวมึงกับกูแล้วล่ะ
อืม
แล้วมึงไม่ลงไปเอาเขารอนานไอ้สัตว์
อ๋อโทษที
ของกูใกล้ของคุณบิ๊กนี่คือของมึงนี่คือยังไม่ขยับเลย
โอ้ GPS ไม่ขยับจากร้านเลยตอนนี้
อืม
แต่โทรมาแล้วนะว่าออกมาแล้วอ่ะเฮ้ยถ้าเกิดข้างล่างเห็น
อืม อะไรเห็นอะไร
ถ้าเกิดข้างล่างเห็น LINE MAN ก็บอกกูด้วยเด้อ กูจะได้ต้องลงไปเผื่อแบตเขาหมดไอ้เหรอ
มาแล้วครับผ
เย้
ม
มึงเห็น LINE MAN เปล่าเผื่อเขามาติดกัน
เห็นกูถามแล้วตะเกีย
ว่ายังไง
เขาบอกตะกี้เห็นไลน์แมนอยู่เตะตัดขาอยู่ เตะตัดขาล้มไปทีนึงของผมว่ามาแล้วครับเทคตามคำสั่งครับตามทอนตังค์เรียบร้อยแล้วไม่รู้ว่าใครแพ้จ่ายกูด้วย
มาแล้วนะ เดี๋ยวตอนกูลงไปเอากูถามพี่เขาก็ได้
โทรมา
พี่แบบเห็น LINE MAN
โทรมา
ของมึงเท่าไหร่ของมึงเท่าไหร่
ของกู4 นาที
ไม่ใช่ราคาอาหารอะเฮ้ยของมึงถึงแล้วเต็มตัวได้แล้ว
พร้อมหรือยัง
โทรมา
อ่ะ
133 บาท
เอาไปที
เท่าไหร่
เอาไปจ่ายก่อนเดี๋ยวให้บิ๊กโอนทีเดียว
เออคิดอะไรมากวะ
เงินขาดเปล่าเงินขาดเปล่า
ขาดขาด
เงินขาดเอาบิ๊กก่อนเอาตังค์เลย
เออขอยืมมันดิขอยืมก่อน
ของกูอาจจะแทง
ไม่เอาตังค์มาก่อน
เออยืมมาก่อน
มันจะลงไปเอาแล้ว
เออเนี่ยเขาเลี้ยวเข้ามาในซอยแล้วเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวลองไปพร้อมกัน
เฮ้ย
ไม่ใช่
อ๋อ
แฟลชเซล
Lazada
ตกใจตกใจ
Lazada
กูตกใจนึกว่าแบบมาถึงแล้วอะไรเงี้ยเอ้ยขอยืมก่อนขอยืมก่อนเร็ว
เอ๊ะกูมีตังค์ตรงไหนวะกูไม่มีตังค์
ไม่รู้ตังตัวไหนอะเขียนกระเป๋าบิ๊กว่าเอาไปให้หมดเลย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ใส่แว่นเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะผมดูอันนี้
ดี
จะถึงแล้ว
เอางี้เดี๋ยวรอเปิดลำโพงรับ
ได้ได้
เฮ้ยเดี๋ยวเปิดลำโพง
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับลูกค้าผมอยู่ใต้ตึกนะครับ
โอเคครับพี่
มาแล้วถึงแล้วเหมือนกันเนี่ยเฮ้ย ไอ้บิ๊ก
ไอ้การไหลตัด
ไอ้บิ๊ก เฮ้ยมาถึงแล้วเหมือนกันเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
คือผมจะเล่าให้ฟังครับคือตอนนี้LINE MAN ของไอ้บอมเอ้ยของไอ้บิ๊กแล้วก็ Grab ของไอ้บอมมาพร้อมกันเลยครับดูดิว่าสองคนเนี้ยใครไปถึงก่อนอันนี้ผมจะวัดจากประตูแล้วกันใครเข้าประตูคนแรกคือผู้ชนะโอเคปะ
We are the champions, my friends. And we'll keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions.